ครับวันนี้อาจารย์แห้ว ต้องขอโมทนาบุญทุกท่านนะครับ ส่วนในวันที่ 5 มีนาที่จะถึงนี้ศาลนาคราชจะมีวิ่งเพื่อสุขภาพและวิ่งเพื่อการกุศล สมทบทุนในการสร้างโรงพยาบาลศาลนาคราชนะครับนะ หากท่านใดอยากจะลงทะเบียนนะครับนะก็ดูในเพจศาลนาคราชได้เลยนะครับนะ
สวัสดีครับ ผมวสันต์สุขใจนะครับ เป็นแอดมินเพจศาลเจ้าพ่อนาคราชนะครับ วันนี้อยากมาเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ วิ่งสร้างบุญสร้างโรงพยาบาลศาลเจ้าพ่อนาคราชนะครับ และร่วมซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลศาลเจ้าพ่อนาคราชนะครับ ในวันที่ 5 มีนาคมนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม 2566 นะครับ ท่านสามารถมาร่วมวิ่งสร้างบุญนะครับ โดยการสมัครได้ที่ Line แอดนะครับ @runfreetime นะครับ หรือสมัครได้ที่ Facebook นะครับ runfreetime นะครับ .com นะครับ ท่านสามารถร่วมสมัครแล้วจะได้รับเสื้อนะครับ เสื้อวิ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นเสื้อ วิ่งสร้างบุญนะครับ สวยงามนะครับ ทุกท่านที่สมัครวิ่งนะครับ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ไม่จำกัดอายุ ทุกท่านที่ลงสมัครนะครับ ในราคา 555 บาทนะครับ ท่านจะได้รับเสื้อ 1 ตัวนะครับ แล้วเมื่อท่าน ได้รับเสื้อแล้วท่านวิ่งเข้าเส้นชัยก็จะได้รับเหรียญรางวัลนะครับ ทุกท่านนะครับ แล้วจะได้รับ หมายเลขในการวิ่งนะครับ สามารถร่วมสมัครได้ที่ศาลเจ้าพ่อนาคราชนี้นะครับ จะมีบูธตั้งอยู่ หรือเข้าไปสมัครที่ Line @runfreetime นะครับ Facebook runfreetime.com เหมือนกันนะครับ สามารถมาร่วมสร้างบุญวิ่งสร้างโรงพยาบาลด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับ
ชื่อนันนภัสมหาวัฒนานันท์ค่ะ ชื่อเล่นเน็ตค่ะเป็นนักปั่นจักรยานค่ะ แล้วก็วิ่งด้วย วันนี้ก็ปั่นมาจากนครสวรรค์นะคะอำเภอเมืองมาที่อำเภอตาคลีค่ะ ระยะทาง 120 กิโลค่ะวันนี้ ตั้งใจที่จะมาอาบน้ำมนต์กับอาจารย์แห้วค่ะ แล้วก็มากราบไหว้ปู่ย่านาคราชด้วยค่ะ มาขอพร อยากเชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รักในการออกกำลังกายนะคะ วันที่ 5 มีนาคมนี้นะคะ ที่ศาลเจ้านาคราชนะคะ มีจัดกิจกรรมวิ่งเพื่อนำไปสร้างโรงพยาบาลนาคราชนะคะ ถ้ามาเจอกับเน็ตแน่นอนค่ะ มาร่วมค่ะ เจอกันแน่นอนค่ะ